กูจะเป็นเซียนพระให้ได้ ประมาณสักล้านกว่าบาท พี่อันเนี้ยมันเกนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้คู่หูดูโอ้ดลปอนนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเจอพี่ชายสุดหล่อของเรานะครับ มาจากลำปางก็เดี๋ยวให้พี่เราแนะนำตัวเองก่อน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีน้องดนน้องปอนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่ก็เป็นคู่หูดูโอรุ่นใหม่ไฟแรงของวงการพระภาคเหนืออีก2คนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเขามีช่อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
YouTube ก็วันนี้ก็มีโอกาสดีพอดีเจอน้อง2 คนเดินมาก็แบบมาพี่เกดเรามาคุยกันหน่อยผมก็โอเคยินดี
ครับ
คือผมก็สงสัยอยู่แล้วนะว่าที่พี่เกดเกริ่นแล้วนะว่าพี่เกดเป็นสถาปนิกซึ่งก็ประมาณว่าเมื่อก่อนก่อนมาเล่นพระก็เป็นสถาปนิกมาก่อน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คืออย่างนี้ผมก็ถามที่ไปที่มาของพี่หน่อยไหนๆวันนี้ก็มาเจอแล้วนะ
ครับ ครับ
ว่าตอนเป็นสถาปนิกแล้วคิดยังไงถึงมาเป็นเซียนพระทุกวันนี้
นะ
จนมาเป็นเกตณเวียงพิงจนมาเป็นประธานชมรมพระเครื่องจังหวัดลำปาง
เออ
เติบโตมากๆเลยนะฮะ
เส้นทางการเดินทางของเกตณเวียงพิงเนี่ยเป็นมาอย่างไงเดี๋ยวผมอยากรู้เร็วนี้
ครับผมคือเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไป 14-15 ปีที่แล้วปีนี้น่าจะเข้าปีที่ 15 นะครับเพราะผมเข้าวงการนี้มาแบบเต็มตัวน่าจะ
ครับ
14 ปีแล้วคือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมเป็นคนชอบพระเครื่องตั้งแต่สมัยเด็กๆเอาบอกตรงเลยเคยขโมยพระคุณตาคุณยายนะเอา
ครับ
โอ้โห
ไปขาย พูดแบบไม่อายเลย
อันนี้
ที่มา
<laughs> มันอยู่ในสายเลือดทุกคนนะ
คือคำ อย่าใช้คำว่าขโมยคือแอบหยิบ
อ่า
พระคุณตาคุณยายสมัยก่อนเอาไปขายให้กับสนามพระที่ลำปาง
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าผมจำได้น่าจะวัดเมืองศาสตร์เนี่ยตอนนั้นเนาะ
พระปู่วัดเมืองศาสตร์นะอ๋อ
ใช่ครับตอนนั้น
เอาเงินไปทำอะไรครับตอนนั้น
โอ้โหจะเหลือเลยครับ เที่ยวสิครับ <laughs> อย่าถามว่าเที่ยวอะไรนะ
<laughs>
<laughs> เสร็จปุ๊บผมก็เริ่มชอบพระเครื่องเนี่ยสมัยตอนเด็กๆผมมีอาชีพเป็นสถาปนิกรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
พอเรามีเงินปุ๊บสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีความรู้คือเรื่องนี้ผมกล้าพูดนะไปดูใน YouTube หลายๆช่องที่เคยสัมภาษณ์
ครับครับ
ผมเล่า100 ครั้งก็จะเหมือนกัน100 ครั้งคนเราถ้าเล่าความจริงมันจะเล่ากี่ครั้งมันก็คือเหมือนกันเดิมทุกอย่าง
เล่า เหมือนเดิม ครับ
ครับ
แต่ถ้าคุณเฟซขึ้นมาคุณจะเล่าไม่เหมือนละครั้งที่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
3ที่ 2ผมชอบพระเครื่องผมก็เริ่มมีเขาเรียกว่าเริ่มมีเงินละตอนนั้นน่าจะอายุประมาณสัก30
ใช่
ต้นๆใช้คำว่าพอมีฐานะเพราะ
เริ่มมีตังค์แล้ว
ครับ
เรารับเหมาก่อสร้างอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่มีเงินก้อนเข้ามาเร็ว
ครับ
ครับ
ใช่ใช่
แล้วเราเป็นสถาปนิกเราได้เปรียบคนอื่นผมก็เช่าเริ่มเช่าพระแต่การเช่าพระของผมเนี่ยคือสมัยก่อนมันไม่มีใครมาสอนว่าเฮ้ยคุณเกตคุณต้องเช่าพระสวยๆนะเช่าพระที่ยอดนิยมนะเช่าพระที่ไม่มีการบิ้วไม่มีการแต่งเติมสมัยนั้นไม่มีใครสอนผมผมมีเงินผมเช่าเลยเช่าจากเซียนจังหวัดลำปางเนี่ย
ครับ เช่า ครับ
เช่าผมจำได้น่าจะประมาณสักล้านกว่าบาทแล้วผมเป็นคนที่ชอบแบบเอาพระเนี่ยมาทำทองทำกรอบทองตลับทอง
ฮะ
ครับ
เสร็จปุ๊บเราก็รับเหมาเนี่ยเราทำงานซึ่งงานก่อสร้างเนี่ยเราก็เริ่มมีปัญหา หมุนเงินไม่ทัน
อ๋อจังหวะมี
ออก
อ่ะจังหวะชีวิต
มาจากระบบเยอะอะไร
ปัญหา
ใช่ออกจากระบบเยอะผมก็ตัดสินใจเอาพระเนี่ยที่อยู่ในตู้เซฟเนี่ยคัดออกมาแต่ตอนนั้นผมยังดูไม่เป็น
เงี้ย
ครับ
เขาบอกให้ซื้อเราก็ซื้อโอนตังอย่างเดียวยังไม่เคยหยิบมาดูด้วยซ้ำเสร็จปุ๊บเอาไปให้เพื่อนผมคนหนึ่งดูเพื่อนผมก็บอกว่าพี่อันเนี้ยมันเก๊นะ ตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจคำว่าเก๊อันเนี้ยแท้แต่ผมมาดูฝั่งที่มันบอกว่าเก๊เนี่ยมันทำไมเงินที่เราเช่ามาคือมันเยอะกว่าซึ่งเกือบล้านอะ
ครับ
แต่เป็นตลับทองทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
เสร็จปุ๊บไอ้ฝั่งเนี้ยมันเป็นองค์ 3 4 พัน 6 พัน 8 พัน 10,000เสร็จปุ๊บผมก็ถามว่าเก๊คืออะไรเพื่อนผมก็บอกว่าเก๊คือพระที่เขาทำเลียนแบบ
พระแท้
พระแท้แต่ไม่มีราคาที่สามารถเอาไปจำหน่ายแล้วเซียนพระในวงการไม่เล่นก็คือซื้อหาไม่ได้ไม่มีราคาใช่โอ้โหตอนนั้นถ้าใครมีความรู้สึกนี้มันจะรู้สึกว่าช็อตไปชั่วขณะ
ครับ ซื้อไม่ขาย
เนี่ย
ฟ้ามันจะดำๆมืดๆอึ้งอยู่ชั่วขณะปึ้งผมสมองคิดแล้วเอาแล้วว่าทำไงวะนะจะไปคืนใครวะคือเช่ามา3 ปีแล้วถามว่าองค์บางองค์จำได้ว่าเช่าคนนี้มาแต่นึกในใจเราเอาไปคืนมันมันจะมีปัญญาคืนตังค์เราปะวะ
ใช้ไปแล้วเนาะ
ใช้ไปแล้วมันตั้ง 3 ปีแล้ว
แล้วเอาไงแล้วทำไงอ่ะแล้วทำไงอ่ะ
ผมก็เลยแกะตลับทองคำทุกอย่างเนี่ย เอามาขายก็ได้เงินมาน่าจะประมาณสัก
ดีนะมันยังมีทองติด
เอออันนี้ฝาก
300,000 มันยัง
ให้
ไว้หน่อยนะครับ
มีทอง
คือเนี่ยครับลังที่เขาเก็บพระส่วนใหญ่นะคนที่ไม่รู้เก็บพระนะจะรู้ว่าพระตัวเองแท้หรือเก๊หรือขายได้ไม่ได้ก็
ใช่
ตอนที่เอาไปขาย
ตอนนี้แหละลำบากเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝากไว้เลยว่าการเช่าพระนะครับสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่เหมือน10
ครับ
กว่าปีที่แล้วคุณสามารถดูในโทรศัพท์มือถือดูใน YouTube ทุกอย่างมีสอนหมดคุณเช่าเลยเซียนใหญ่เนี่ยคุณเช่าไปเลยเซียนที่มีชื่อเสียงเซียนใหญ่เนี่ยเพราะว่า1ความรับผิดชอบเขามี
ใช่
เขาสามารถรับผิดชอบในสิ่งที่เขาขายไปได้แต่บางคนที่ไม่รับผิดชอบก็มีแต่ส่วนใหญ่มีความรับผิดชอบหมด
ครับ ใช่
ต้องครับ
อย่างโดนปอนนี่ผมการันตีเลย
ครับ
ถ้าบอกเก๊นี่โอนตังทันทีครับจะไม่ถามเลยว่าเก๊ยังไงซึ่งผมก็เหมือนกันถ้าบอกว่าผ้าผมเก๊นะครับผมจะไม่ถามลูกค้าเลยว่าเก๊ยังไงจะไม่ไปเถียงเด็ดขาดผมโอนเงินคืนเลยอันนี้คือการรับผิดชอบ
ครับ
มันเป็นมาตรฐานเนาะ
ใช่อ่ะเล่าต่อแล้วพอหลังจากนั้นได้เงินก็เอาไปใช้เสร็จปุ๊บผมก็เริ่มได้งานใหม่ก็เริ่มมีเงินใหม่
เปลี่ยนแนวละเปลี่ยนแนวละ
ทีนี้ยังไม่รู้แนว
อ่า
ยังไม่รู้แนว
อ่าอ่าอ่า
ใส่สมัยนั้นใส่เสื้อเชิ้ตเลยแขนสีขาวนี่เกงสแล็กรองเท้าหนังไปกับลูกน้องตลาดคำเที่ยงเชื่อไหมครับ
อ่า เริ่มไปตลาดใหญ่แล้วเนาะ
ผมไปเจอคือเพื่อนผมเองก็คือขอเอ่ยชื่อนะครับคือแป๊กลำปางนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อพี่แป๊กนะพี่แป๊ก
แป๊กลำปาง
อาจารย์แป๊ก
นี่มาตรฐานนะพี่แป๊กนี่มาตรฐาน
ฐานนะ
แป๊กลำปางเนี่ยกับผมเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ผมเรียนสมัยปวช
นะ
1รู้จักมานานแล้วแต่ผมก็รู้ว่าแป๊กเขาเล่นพระนี่แหละ
ครับ
แป๊กเขากำลังนั่งส่องพระอย่างเงี้ยแล้วผมเดินขึ้นมาแป๊กเขาก็เงยหน้าขึ้นมาอ้าวพี่เกดไปไหนอะเชื่อไหมครับผมตอบแป๊กคำแรกคืออ๋อมาดูพระแล้วเขาถามย้อนพระอะไรผมก็บอกไม่รู้แต่มาดูเฉย
อ๋อ
ผมตอบแป๊กอย่างนี้แป๊ก
เราก็ไม่รู้แต่เราอยากได้
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมาดูพระอะไรไงเพราะแต่ตอนนั้นเราเริ่มมีเงินละเราก็อยากเช่าพระละแป๊กก็ถามพระอะไรเราก็บอกไม่รู้หลังจากนั้นก็โทรคุยกับแป๊กคุยกัน
อ่า
3-4 วันแป๊กเพื่อนผมก็บอกว่าเอางี้พี่เกดให้คนไปทำตู้พระเนี่ยแล้วให้เหมือนของผมสมัยนั้นจะแบ่งห้องกับเข้มสารพีที่ตลาดคำเที่ยงเข้มสารพีเขาอยู่กับหลงเชียงดาวต้อมพระสิงห์อะไรพวกเนี้ยสลันยักษ์อะไรเงี้ย
ทีมงานเขานะครับ
ผมก็จะอยู่กับแป๊กลำปาง2คนเพราะแป๊กลำปางเขาจะอินดี้หน่อยก็ให้ผมไปอยู่ด้วยแล้วผมก็เอาพระที่แท้ไปวางขายเชื่อไหมครับขายแบบขาดทุนนะ
แต่ขายได้
แต่ขายได้เฮ้ย
เออ
เห็นไหมพระแท้ที่ขายได้
นึกใน ใจ เฮ้ย
เริ่มแล้ว
ขายได้เว้ย
เออ
เออ
แล้วแป๊กก็สอนบอกพี่เกดเชื่อผมดิเดี๋ยวเขาจะเอาพระที่พี่เกดไม่เคยดูและไม่เคยเช่าเนี่ยมาให้ดูเพราะร้านผมเนี่ยจะมีคนเข้าออกเข้าออกในวันนัดวันนัดก็คือวันพฤหัสตลาด
อ่า
ที่ตลาดคำเที่ยงครับ
คำเที่ยงพี่แป๊กก็บอกว่าทุกวันพฤหัสเนี่ยพี่เกดให้มาอยู่ที่ร้านเลย9 โมงถึงเที่ยงพอแล้วค่อยไปทำงานก่อสร้างต่อตั้งแต่นั้นมาก็อยู่ก็ได้รู้จักโอ้โหเยอะแยะไปหมดอ่ะพี่พลแอร์พอร์ตโอ้แต่ละคนเซียนของจังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่เชียงใหม่
อ่าเบอร์ใหญ่ทั้งนั้นของเชียงใหม่นะ
พี่ยาปายอะไรเงี้ยสมัยก่อนนี่โหแต่ละคนเขาดังมากเราก็เริ่มรู้จักมักคุ้นมักกี่เขากับเข้มสารพีเนี่ยแต่เข้มสารพีนี่เขาเก่งอยู่แล้วเราก็จะมองเขาดูเขาว่าเข้มเขามีวิธีการในการดูพระแบบไหน
ครับ
แล้วที่มาที่ไปที่ทำให้พี่เกดเข้ามาอยู่ใน
จุดพลิกชีวิตเลยนะ
จุดพลิกในวงการพระเครื่องเนี่ย
จุดพลิกชีวิตในวงการพระเครื่อง
อ้าว
เอางี้เลย
เลยนะ ก็คือนี่แหละแป๊กลำปางนี่แหละผมก็บอกเอางี้พี่แป๊กผมอยากเป็นเซียนพระละผมอยากเช่าพระละย้อนกลับไปหน่อยพอตอนนั้นรู้ว่าพระเก๊เชื่อไหมครับผมยกมือท่วมหัวอย่างเงี้ยต่อหน้าแฟนนะครับบอกว่าอาจจะเป็นคำพูดที่ไม่เพราะหน่อยผมบอกว่ากูจะเป็นเซียนพระให้ได้ผมใช้คำพูดอย่างนี้นะแล้วก็บอกว่ากูจะไม่ให้ใครหลอกอีกต่อไปกูจะให้คนรู้จักทั้งประเทศ
โอ
ฟังนะต้อนนั้นพูดด้วยความโมโหเว้ย
ไม่เหรอ
<laughs> พูดด้วยความโมโหว่าคือมันแค้นอะโดนเข้าใจป่ะ
เออเออเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
ไอ้เหี้ยกูโดนมึงเอาผ้ามาหลอกขายกูอะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูโดนอีกแล้วเดี๋ยวกูก็โดนอีกแล้วนะ
เดี๋ยวกูโดนเงี้ยกูโดนแล้วพูดด้วยความโมโห
มันอร่อยไงมันอร่อยไง
อร่อยเออเออ
พูดด้วยความโมโหเสร็จปุ๊บไอ้ที่บอกว่าเล่นพระเนี่ยมันอาจจะไม่ยากนะ
ตอนนั้นอร่อย
ฮะ
ไม่ให้ใครมาหลอกแต่คำพูดสุดท้ายที่พูดว่ากูจะให้คนรู้จักทั้งประเทศเชื่อไหมครับมันสะท้อนกลับมาปุ๊บอ้าวชิบหายแล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ยคือทำไงให้คนรู้จักมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแล้วยิ่งวงการพระเนี่ย
ฮะ
โหเครดิตนะสำคัญกว่าจะสร้างขึ้นมาได้นะ
ถ้าคุณไม่มีเครดิตคุณ
ใช่
ไม่เก่งไม่
ถ้าไม่ใช่ตัวจริงนะเขาไม่มีการยอมรับนับถือใช่ครับ
เขาไม่ยอมรับยิ่งวงการนี้ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ผมก็เริ่มไปรู้จักกับโจ๊กลำพูน
โอ้
น้อง
อ่า
โหนี่โอ้โห
ชายผม
อ่า
นี่ท่านอุปนายกนะ
เนี่ยตอนนี้เป็นท่านอุปนายกของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยละเป็นอุปนายกละโจ๊กก็บอกว่าพี่มาซื้อหุ้นพระเมืองเหนือไหมสมัยนั้นเรามีหุ้นพระเมืองเหนือคนเหนือจะมีบริษัทพระเมืองเหนือ
สมาคม อ๋อ ครับครับครับ
อ่าใช่ซึ่งเป็น
เกี่ยวกับทำนิตยสารพระจัดงานประกวดถ่ายรูปพระ
ทุกอย่าง
ใช่
ทุกอย่างครบวงจรที่นั่นนะ
ผมก็เข้าไปในวงการก็ได้รู้จักกับหลายๆคนแล้วก็ได้โอกาสจากโจ๊กเนี่ยแหละให้เป็นประธานจัดงานครั้งหนึ่งที่เชียงใหม่
ที่ไหนฮะ
ที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
โดยใช้ชื่อผมเนี่ยเป็นประธานจัดงานเกตณเวงพีเนี่ย
ครับ โอ้โห
ตอนนั้นนะคือครั้งแรกที่เป็นประธานจัดงานแต่
แต่ตอนนั้นอ่ะยังไม่อะไรเราไปด้วยหัวใจก่อน
ยัง เราไปด้วยหัวใจก่อนใช้คำว่าเรายังไม่มีประสบการณ์เยอะเสร็จปุ๊บก็เริ่มมีคนรู้จักผมก็เริ่มเข้าวงการเริ่มประมูลช่วยจังหวัดลำปางพี่ต้นลำปางจัดงานเริ่มประมูลช่วยอย่างนั้นอย่างนี้หลังจากนั้นก็เริ่มเข้าวงการมารับตำแหน่งถ้าผมจำไม่ผิดนะโจ๊กลำพูนให้ผมมาเป็นผู้ประสานงานภาคเหนือ
อ่า อ่า
ครับ
ครับ
ของจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ก็เริ่มมีคนรู้จักผมไปงานประกวดด้วยส่วนตัวเนี่ย
ครับ ไปแทบทุกงานอยู่แล้ว
ผมกล้าพูดเลยในประเทศไทยแทบจะไม่มีจังหวัดไหนที่ผมยังไม่เคยไปนะใช้คำพูดแบบนี้เลย
ที่จัดงานประกวด
ที่จัดงานประกวดนะครับ
ใช่ใช่
ผมใช้คำพูดว่าผมที่ผมไม่เคยไปนับได้เลยทั้ง70กว่าจังหวัดเนี่ยไปมาตลอดแล้วผมไม่ได้เพิ่งไปนะผมไปมา10กว่าปีนะครับไปแล้วช่วยด้วยผมไม่ได้ไปฟรีบางงานเนี่ย
ครับ
ช่วยเกือบทุกงานงานไหนพักพวกกัน
ก็เลยทำให้เป็นที่รู้จัก
เป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับ
แล้วก็เข้าตา
ถูกต้องผู้ใหญ่
ครับผู้หลักผู้ใหญ่ใน
ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เลย
ใช่
สมาคมนะฮะ
ท่าน
เห็นว่าเราจริงจังและตั้งใจทำงานจริงอย่างเงี้ย
ถูกต้องท่านก็เลยให้โอกาสว่าอาจจะแบบ
อ่าใช่
ไหนๆก็ไหนๆละ
ไหนๆก็ไหนๆละ
อ่าไหนๆมาเต็มตัวแล้วเนาะ
ผมก็เอาว่าแต่ผมไม่เคยคิดนะครับว่าผมจะมาเป็นเกตณเวียงพิงค์ทุกวันนี้ได้แต่ผมก็มั่นใจว่าเราก็เดินมาถูกทางแล้วก็คือเชื่อไหมว่าแม่พี่ด่าเลยบอกว่าโทษนะกูส่งมึงเรียนเนี่ยกว่าจะจบสถาปัตย์เนี่ย
ครับ
<laughs> แม่พูดใช้คำนี้เว้ยกูหมดไปหลายล้านนะ คือสถาปัตย์มันใช้เงินเยอะไง
เออใช่
อ่าใช่
ทำโปรเจกต์ทำหาอะไรเยอะไปหมด
ใช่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 
ครับ
พี่ตอบแม่บอกแม่เอางี้นะผมขอเดินเลี้ยวขวาไปนิดนึงสัก3 ปีถ้าผมเลี้ยวขวาผมไปไม่ไหวผมจะกลับมาเดินตรงๆให้แม่เหมือนเดิม
โอ้โห
ผมใช้คำพูดแบบนี้กับแม่ผม
มันเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยเนาะ
ใช่ผมขอเวลา3 ปีโดนเชื่อไหมสมัยนั้นกว่าจะคิดกว่าจะปิดบริษัทแล้วเลิกรับเหมาเนี่ยคิดมากเกือบปี
เออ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 
โดนลองคิดดูนะค่าใช้จ่ายสมัยนั้นค่าใช้จ่ายเดือนนึง100,000 กว่าบาท
โอ้โห
ผมยังคิดเลยเอ๊ะพระเครื่องมันจะหาเงินได้เหรอวะ
เยอะมากนะ
เออนะ
จะเลี้ยงครอบครัวเราได้เหรอ
เออ
เดือนเป็นแสนนะ
มันจะไหวไหม
ไม่มันจะไหวไหมถ้าไม่ไหวนี่คือพังครอบครัวพังเลยแต่เชื่อไหมครับผมทำได้
เออ โอ้โห
ผมทำได้คือเดือนแรกที่ผมออกมาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดผมได้กำไรอยู่100,000
โอ้โห
จากที่เคยโดนหลอก
จาก ที่เคยโดนหลอก
เนี่ยนะกลับมามีรายได้
ใช่ใช่ กลับมามี
โอ้โ
100,000
รายได้ 100,000
ห สุดท้ายจริงๆแล้วถ้าเรามีพระแท้นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเป็น
ถูก เดี๋ยวมันจะเริ่มเป็น
ออโต้
เออ
ออโต้เลย
ดูไปติดตาอะไรพวกนี้เนาะ
เพราะว่าเราไปยืมเขามาส่องเนี่ยอย่างมากก็แป๊บเดียว
ใช่
อ่าใช่
แต่เราเช่ามาเนี่ย
พี่เกดมีทีเป็นถาด
ผมซื้อเป็นถาดเลย
แล้วที่สำคัญนะถ้าเคยโดนมาแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันเจ็บใจ
โทษนะซื้อเป็นถาดถามว่าเคยโดนไหมโดนประจำ <laughs> อย่าพูดว่าไม่เคยโดนโดนประจำ
เออเออ
เออ
ผมไม่เคยอายนะโดนพระเกณฑ์อ่ะ
อันนี้ อ่า
เออ
เอ้าผมไม่ได้เซียนโคตรเซียนขนาดเซียนโคตรเซียนก็ยังโดนเลย
โอ้โหผมสองคนครึ่งตู้
โธ
เอ
่
เลย
ใครบอกว่ามึงไม่เคยโดนพระเกนะในวงการพระเครื่องผมบอกเลย
อ เออก็ยังโดนอยู่ทุกวันก็ยังโดนอยู่
เออ
ไม่มีทางคุณไม่ต้องมาพูด
เออ
ครับ
นะ
ใครไม่เคยโดนคือคุณไม่ใช่ตัวจริง
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละแล้วชื่อนะเวียงพิงนี่รู้ว่าได้มาจากไหน
จากไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะถามเกต
ใครใครเออนะ
ก็ยังแป๊กลำปางอีกเนี่ย
ลำปาง
เหรอไม่ก็เอาแล้วเอาจริงๆเบื้องต้นพี่เกดเป็นคนไหนคนลำปาง
เชื่อไหม ผมเป็นคนจังหวัดลำปาง
อ่า
อ่า
โดยพื้นฐานเลยผมเกิดจังหวัดลำปาง
แต่ว่ามาได้นะเวียงพิงเวียงพิงนี่เป็นของคนเชียงใหม่เนี่ย
เวียงพิงเนี่ยก็คือนับตั้งแต่ภาคเหนือตอนบนทั้งหมดเขาจะเรียกนครเวียงพิง
อ๋อ
อ๋อเวียงพิงนะ
เวียงพิงนะพะเยาแพร่น่านเมื่อก่อนนี้เขาเรียกนครเวียงพิงหมดนะ
อ๋อเหรอ
อ๋อแล้วเราก็ไปจำติดตามว่าเวียงพิงเนี่ยคือเชียงใหม่
ครับพี่ คือเชียงใหม่
ไม่เวียงพิงไม่ได้เชียงใหม่คนเดียว
อ๋อไม่ใช่นะ
อ๋อครับ
เข้าใจทิ้งเวียงพิงคือภาคเหนือทั้งหมด แป๊ก
อ๋อ
อ๋อ
ลำปางก็บอก ร้านเขาชื่อแป๊กเวียงเชียงใหม่ผมบอกแป๊กผมใช้เกตเวียงเชียงใหม่ได้ไหมแป๊กก็บอกไม่ได้แล้วพี่ <laughs> มันเป็นชื่อร้านผม
เออเออ
เสร็จปุ๊บผมก็บอกเอางี้ไหมห่างกันไป2 วันงั้นแป๊กช่วยผมคิดหน่อยเราชื่ออะไรอีกสักวันนึงมันโทรกลับมาเว้ย5 ทุ่มเกตผมรู้ละให้คุณใช้ชื่ออะไร
เอา
บอกผมว่าชื่ออะไรวะเกตณเวียงพิงนี่
อ
นี่นี่นี่
ีเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ชื่อแรกที่เข้าหู
เออ
ผมนึกใจเฮ้ยไอ้เหี้ยเขาท่าเว้ย
เออเออ
เออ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 
เขาท่าเกตณเวียงพิง
เออ
ผมว่าโอเคแป๊กงั้นผมใช้เกตณเวียงพิง
อ๋อมา
อืม
ตั้งนั้นมาใช้เกตณเวียงพิงเลย
จนถึงทุกวันนี้
โอ้โห จนถึงทุกวันนี้
ผ่านไปเป็นประมาณ10
ใช่
ปี
ใช่ครับ10 กว่าปีแล้วณเวียงพิงเนี่ยผมใช้คำว่าผมเนี่ยเป็นคนก่อตั้งเลยเป็นคนเริ่มเลยโลโก้สามกษัตริย์เนี่ย
นะ
ผมก็ไปคิดดูเอ๊ะผมจะใช้โลโก้อะไรวะเหมือนโลโก้โดนปอนเนี่ยใครเห็นปุ๊บต้องรู้เลยเฮ้ยอันนี้ของโดนปอนเชียงรายเว้ยถูกไหม
เออ นะ
ใช่
ใช่
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่
ครับ
สมัยนี้อาจจะเป็นเรื่องไม่ยาก
ฮะ
แต่โดนปอนย้อนกลับไป14 ปีที่แล้วการที่ทำให้คนรู้จักว่าโลโก้สามกษัตริย์เนี่ยคือเนี่ยนะวิงพิงนะเว้ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะถามว่าผมภูมิใจผมก็ภูมิใจนะใครถามผมผมก็ภูมิใจนะผม
แล้ววันนี้ทีมงานก็มีมากมายนะ
มีมากมายด้วย
ณเวียงพิงนะครับ
ใช่ครับ
แข็งแกร่งแข็งแกร่งครับแก๊งนี้นะวิงพิงนะ
ก็มีผู้ใหญ่มีอะไรก็เมตตาเราเราก็โอเคอยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้องครับ
ครับครับ ครับครับ
นั่นแหละ
ก็ยืนหยัดในวงการพระเครื่องมา
ใช่
15 ปี
15 ปีปีเนี้ย
และจนวันนี้เป็นนะครับเฮียเกตเน่าหิงเป็นประธานสมาคมพระเครื่อง
ครับ
ครับ
พระบูชาจังหวัดลำปางไปแล้วนะครับนะตอนนี้นี่ก็คือ
ครับผม
แล้วก็
อีกหนึ่งไอดอลของเรานะครับ
แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราไปกรุงเทพเราก็ไปหาพึ่งบารมี
นี่
ไม
พี่เราอยู่แล้วนะ
่ ก็พี่น้องกันเราคนเหนือเราต้อง
ครับ
ใช่
ดูแลกัน
ครับนะครับ
แต่สองท่านเนี่ยผมฝากนะครับแฟนๆเพจของคู่หูดูโอนะครับสองคนเนี้ยมาตรฐานครับใครเช่าพระหรือไลฟ์สดในเพจนี้ไม่ต้องห่วงครับเก๊บิวทำผิวเพจโดนปอนนี่รับรองครับไม่มี
นะครับ ไม่มี
ไม่มี
โอ้โ
โอ
เพจ
ห
้
นี้สุดยอดครับ
นะ
เนี่ย
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอัน
ก็ฝากไว้ด้วยครับ
นี้คือที่มาที่ไปของเฮียเกตนเวงพิงนะครับเป็น
ครับ
ก็จะได้รู้จักกันวันนี้แล้วที่ไปที่มาของเฮียเกตว่ามาได้ยังไงเป็น
ครับ
ใช่
ยังไงก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ได้ทำให้เราได้เจริญรอยตามนะครับฝากรุ่นน้องเซียนพระที่จะเข้ามาเล่นพระเครื่องในวงการพระด้วยนะครับนะ
ครับ ครับ แล้วผมฝากไว้อีกเรื่องนะครับอย่างน้องๆที่มาใหม่นะครับ
ครับ เออนะ
ผมกล้าพูดเลยนะตอนนี้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องดูพระเก่งผมใช้คำนี้เลย
ครับ
ฮะ
คุณไม่จำเป็นต้องดูพระเก่งฟังผมให้ดีนะครับแค่คุณมีคำว่าสัมมาคารวะมีความซื่อสัตย์กับมีเครดิต3ข้อนี้คุณไม่ต้องใช้ตังค์เลยถ้าคุณมี3ข้อนี้นะครับสมมุติพี่อะ
ครับ
นะ
ปอนพี่เกอร์พระใช้ว่าเกอร์หน่อยพี่ยืมไปขายลูกค้าหน่อยได้ไหมแต่พระปอนราคาเป็นล้านนะถ้าเป็นผมปอนให้ไหม
ฮะ ให้แน่นอนครับ
ถ้าพี่แน่นอน
ใช่
แน่นอนเพราะมันมีเครดิตรู้นะ
เนี่ยแหละคือคำว่าเครดิต
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นฝากน้องๆนะครับเชื่อพี่เอาพระไปปล่อยเงินไม่ใช่ของเราจำไว้เอาเงินไปคืนเจ้าของเขาซะ
ครับ
แล้วเราจะสามารถอยู่ในวงการนี้ได้แบบสบายเลยชีวิตผมก็ประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ไม่มีอะไรมาก
ประมาณเนี้ยนะเดี๋ยวนอกนั้นเนี่ยมันเราไปคุยกันทีหลัง
เดี๋ยวไปคุยทีหลัง <laughs> ให้เราออก
<laughs> ไม่ต้องออกสื่อนะครับ
นะ
สื่อ
โอเคนะครับวันนี้พอสังเกตนะครับสวัสดีครับ
ใช่ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ